ต่อไปนะคะ Kingdom 1 Kingdom ซีซั่น1ตอนนี้เราดูซีซั่น2แต่ว่ายังไม่จบ แต่ว่าซีซั่น1งั้นขอมารีวิวก็แล้วกัน Kingdom ซีซั่น1เป็นซอมบี้ เหตุเกิดจากก็คือมันคืออสุรกายค่ะ มันเหตุเกิดน่าจะเกิดจากไอ้นั่นอะ จริงๆมันจะแบบทุกคนอยู่รวมกันใช่ไหมป่วยออดออดแอดแอดแล้วทีนี้อ่ะไม่มีอะไรจะกินเว้ยด้วยความที่อะไรอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ไม่มีอะไรจะกินหลังจากนั้นอาจารย์ใช่ไหมกลับมาแล้วก็กลับมาพร้อมกับศพที่ โดนอสุรกายกัดมาอีกทีแล้วทีเนี้ยผู้ชายคนนั้นก็เอาศพของผู้หญิงคนเนี้ยมาต้ม แล้วก็ให้ทุกคนกินแต่ตัวเองไม่กินไงทุกคนกินพอสักพักทุกคนกินเนี่ย พอสักพักนะคะทุกคนกินทุกคนก็กลายเป็นอสุรกายหมดเลย แล้วทีนี้มันก็ลุกลามไปทั่ว เขตอาณาจักร อะไรวะ ไปทั่ว เรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวนะ มันแบบแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่อ่ะแล้วก็มันลุกลามไปหมด ทีนี้ก็แบบต้องเอาตัวรอดจากอสุรกายพวกนี้ก็คือแบบเหมือนซอมบี้แหละ แต่พวกมันก็คือ อะไรวะตอนเช้าหรือตอนกลางคืนตอนกลางคืนหรือเปล่าตอนกลางคืนนี่ก็คือจะทำงานกันแต่พอตอนเช้าก็คือ หมดสติ จะทำงานเฉพาะตอนกลางคืน แล้วก็กลัวน้ำอะไรแบบนี้แต่ว่ามันมีต่อซีซั่น2แล้วก็ซีซั่น3ด้วยรู้สึกแต่ว่าซีซั่น3น่าจะจอนจีฮันเล่น นะแต่เรายังไม่ได้ เราดูแค่นี้นะคะต่อไปค่ะ อุ้ยมีหลายเรื่องมากเลย นี่ขนาดแบบคัดมาแล้วนะทุกคนแต่แบบเรื่องที่แบบในคลิปเนี่ยที่อยากจะเล่าก็คือแบบ เรื่องที่เราแบบภูมิใจนำเสนอจริงๆ